นี่นะคะ คืออยู่ในงานเราก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่าเป็นกฎของเขานะคะทุกคน แล้วแต่ว่าสามารถถอดหน้ากากได้ตอนที่เรากินข้าวหรือว่าดื่มเครื่องดื่มนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะจะสังเกตว่าคนเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนต้องเสียค่าเข้าคนละห้ายูโรค่ะทุกคน อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเดินในงานนะคะ ก็ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะทุกคน ยกเว้นเวลานั่งดื่มหรือนั่งกินค่ะ คือตอนนี้เริ่มคึกคักมากขึ้นแล้วนะคะทุกคน มีที่ไว้ให้สำหรับลูกค้าหลายที่หลายจุดเลยค่ะทุกคน ตอนนี้แต่ละร้านนะคะ คนเต็มหมดเลยค่ะทุกร้านเลยนะคะทุกคน คนรอต่อคิวกันเยอะไปหมดเลยค่ะ แน่นมากเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะทุกคนก็คนก็เข้ามากันเรื่อยๆแล้วนะคะ เริ่มจะเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะต้องเสียค่าเอ่อค่าเข้ามาในนี้นะคะห้ายูโรค่ะทุกคนไม่แพงนะคะ คุ้มกับการที่เราจะมาซื้อของในนี้แล้วก็ได้กินเอ่อได้บรรยากาศในนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะทุกคน
นี่เลยค่ะ
โอ้ดูนะคะแม่ค้าตำแซ่บ มาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แดงหมูกรอบค่ะ ใส่กรอกงอไม่ได้เอามาจ้ะมีอยู่ร้าน เพื่อนหมูกรอบ กรอบไหมคะกรอบไหมกรอบไหม กรอบไหมคะ ได้ยินไหมคะ เพื่อนกินข้าวยัง น่ะ อืม ไก่สะเต๊ะสองชุดทุเรียนห้าป้า ทุเรียนห้าเลยเหรอ หลายคน
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็คนเยอะมากเลยนะคะตอนนี้นะคะใน Thai Street Food นะคะทุกคนเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงกันต่อเราก็ไปชมกันต่อได้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาดูบรรยากาศของงานกันบ้างนะคะ แต่ละร้านนะคะทุกคน นี่นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะก็สามารถคนที่เข้ามาก็สามารถนั่งกันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะแล้วก็นั่งกันได้สบายๆเลยนะคะ ที่กว้างหมดนะคะทุกคน นี่นะคะก็ยังมีที่เหลืออีกเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ทุกทุกอย่างคือมีความเอ่อ มีระยะห่างนะคะแต่ละคนนะคะนั่งได้มีระยะห่างนะคะ เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงของล็อกเอ่อโควิดอยู่นะคะทุกคน สั่งเลยค่ะเอ่อ Kannst du schon bestellen ja Wir machen ส้มตำนะ Wir machen ส้มตำนะ ส้มตำ Mit hier das ist auch schmeckt Schatzi. Äh, das ist knuspriger. So kannst du พี่น้องschon bestellen สักพี่น้องคะ สักพี่น้องค่ะ <laughs> Und Reis Reis für mich auch eine. นี่นะคะแมวมาสั่งนะคะคุณน้องทำเองหมดทุกอย่างเลยนะคะ ร้านข้าวสารค่ะ เอ่อผสมได้ไหมคะ ได้ด้วยค่ะ
อีกสิบยูโรนะครับ ยังไม่ได้คิดตรงนั้น คิดแต่ค่าเทอมเสร็จ ใช่ครับ
ได้แล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศในงานนี่คึกคืนมากเลยนะคะทุกคน คือแถวยาวมากเลยค่ะ ดูแถวร้านนี้นะคะร้านเป็ดที่แมวซื้อไปเมื่อกี้นี้นะโอ้คนเยอะมากเลยค่ะแถวยาวเลยค่ะ ถ่ายด้วยนะคะ โอ้สาวๆร้านนี้สวยๆทุกคนเลยนะคะเออ สวัสดีค่ะ ดูนะคะโอ้โห
มีทั้งเกี๊ยวมีทั้งไก่นะคะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
โอ้ ชุด ชุดสวยเลยนะคะ อืมค่ะสวัสดีค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวยอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
ค่ะกำลังขายอยู่ <laughs> ดูนะคะทุกคนโหคนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูนะคะทุกคนคือคนเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน
เพจไทยนาทัวร์
เพจอะไรคะบอกฝากได้
เพจไทยนาทัวร์ฮันเด็ดค่ะเข้าไปดูหน่อยนะคะ
อ่าเอา
ดูเลยเสื้อนะคะ
นี่นะคะไทยช่วยไทยนะคะ
หมอนเหมือนมีหมดเลยนะคะ หมอนกระดูกค่ะ หมอนสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมเสื้อมวยไทยก็มีค่ะ
ดูนะคะ
เสื้อมวยไทย
โหดีมากเลยค่ะ
อ่า
นี่นะคะ ทุกคนดูนะคะ คือเหมือนเราอยู่บ้านเราเลยนะคะ เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยเนาะ
ใช่ใช่